Hello to everyone. Welcome to my channel. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำปลาส้มหรือว่าส้มปลาทำจากปลาขาวหรือว่าปลาสร้อยขาว แบบเป็นตัวอาหารอีสานบ้านผมนั่นเองครับ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปถึง หนึ่งพัน ซับด้วยครับ และอย่าลืมดูให้จบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อๆไป ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ และผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อท่านนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ ได้เวลาทานแล้วครับ ระวังก้างด้วยนะครับ เพราะว่าก้างค่อนข้างจะเยอะ
อืม เปรี้ยว อร่อย เค็มกำลังดีครับ ลองไปหาทำทานกันดูนะครับ แซ่บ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  ลองไปหาเฮ็ด กินเบิ่ง กันเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ